รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับนิสิตทุกท่านครับ ผมนายสมชายหงสนามนะครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตวิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้ในห้องปฏิบัติการนะครับ ห้องปฏิบัติการคณะเภสัชศาสตร์ของเรานั้น ก็จะมีการใช้งานที่หลากหลายนะครับผมในบางรายวิชาการเรียนการสอนจะมีการใช้สารเคมีไวไฟและอุปกรณ์จุดติดไฟต่างๆนะครับ เช่นตะเกียงแอลกอฮอล์ครับ แล้วก็สารไวไฟเช่นเมทานอลหรือเอทานอลนะครับผม ภายในห้องปฏิบัติการก็จะมีอุปกรณ์ป้องกันเหตุเพลิงไหม้อยู่ 2 ชนิด ชนิดที่ 1 คือถังดับเพลิงนะครับ ชนิดที่ 2 คือผ้าห่มกันไฟ สำหรับถังดับเพลิงของเรานะครับ ก็จะมีอยู่ 3 ชนิด ชนิดแรกเป็นถังสีเขียวนะครับ จะใช้สำหรับ ดับไฟเครื่องอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ เนื่องจากภายในบรรจุด้วยของเหลวระเหยได้นะครับ จะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายแก่อุปกรณ์นะครับ ชนิดที่2นะครับ เป็นถังสีแดงขนาดเล็กนะครับผม ใช้ดับไฟทั่วไปนะครับ ในบริเวณไม่กว้างขวางนะครับ ชนิดที่ 3 เป็นถังแดงขนาดใหญ่นะครับ ภายในบรรจุด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นะครับ ซึ่งถังนี้ก็จะใช้ดับเพลิง เมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้รุนแรงหรือบริเวณกว้างขวางนะครับ ถังนี้นอกจากมีในห้องปฏิบัติการแล้วก็ยังมีบริเวณข้างตึก หรือบริเวณที่มีสายฉีดดับเพลิงของตึกนะครับผม ส่วนอุปกรณ์ชิ้นที่ 2 จะเป็นผ้าห่มกันไฟนะครับ ก็จะต้องนำไปชุบน้ำให้เปียกแล้วก็นำมาคลุมบริเวณที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ แต่ถ้าบริเวณไหนไม่มีน้ำนะครับ หรือมีการเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่ไม่รุนแรงนะครับ ก็จะสามารถใช้คลุมได้เลยนะครับผม ต่อไปเป็นวิธีการแก้ไขปัญหาเมื่อเกิดเหตุการเพลิงไหม้ในห้องปฏิบัติการขึ้นจริงนะครับผม สำหรับการจุดติดของไฟหรือการเกิดเหตุเพลิงไหม้ขึ้นนะครับ ก็จะมีปัจจัยเกี่ยวข้องอยู่ 3 ประการด้วยกันก็คือ ข้อแรกเป็นการจุดติดนะครับ ซึ่งผู้ปฏิบัติงานจะเป็นคนจุดเองนะครับผม ต้นกำเนิดเพลิงนะครับ ส่วนปัจจัยที่ 2 เป็นเชื้อเพลิงนะครับ ในที่นี้ก็ได้แก่แอลกอฮอล์นะครับที่อยู่ภายในตะเกียงนะครับ ส่วนปัจจัยที่ 3 เป็นออกซิเจนในบรรยากาศนะครับ ถ้าเกิด ขาดปัจจัยใดปัจจัยหนึ่ง ก็จะไม่เกิดการลุกไหม้ของไฟนะครับ เมื่อเกิดเหตุการณ์ลุกไหม้ของไฟนะครับ เราก็ควรตั้งสติให้ดีนะครับ แล้วก็ปฏิบัติตามขั้นตอน ก็คือในกรณีนี้เราก็จะนำผ้าห่มคลุมไฟนะครับ ไปชุบน้ำให้ชุ่ม แล้วก็นำมาคลุมบริเวณที่เกิดเหตุเพลิงไหม้นะครับ ดังตัวอย่างนะครับ ทิ้งไว้สักครู่นะครับ ไฟก็จะดับเนื่องจากขาดออกซิเจนนะครับผม
สวัสดีครับนิสิตทุกท่าน ผมนายณรงค์บุญศรีจะพูดเกี่ยวกับการใช้งานชุด spill kit หรือว่าชุดกำจัดสารเคมีและสารอันตรายชีวภาพที่หกปนเปื้อนในห้องปฏิบัติการ สำหรับการทำงานในห้องปฏิบัติการเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุต่างๆเกี่ยวกับสารเคมีไม่ว่าจะเป็นสารเคมีหกปนเปื้อนหรือว่าสารอันตรายชีวภาพต่างๆยาหกปนเปื้อน ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ชุด spill kit ในการที่จะกำจัดสารเคมี หรือว่าสารอันตรายชีวภาพต่างๆได้อย่างถูกต้องปลอดภัยทั้งต่อตัวเราเองและก็บุคคลที่จะมาใช้ห้องแลบต่อจากเรา สำหรับชุด spill kit นั้นจะประกอบไปด้วยอุปกรณ์ต่างๆ ดังต่อไปนี้ สำหรับในห้องปฏิบัติการต่างๆ จะมีชุด spill kit บรรจุอยู่ในกล่องนี้นะครับ ซึ่งอุปกรณ์ต่างๆ ที่บรรจุอยู่ในกล่องนี้จะประกอบไปด้วย คู่มือการใช้งาน ชุดป้องกันสารเคมีแบบใช้แล้วทิ้งนะครับ หน้ากากป้องกันสารเคมี หน้ากาก N95 แบบใช้แล้วทิ้งครับ ครอบตาป้องกันสารเคมี ถุงมือยางไนไตร ผงโซเดียมไบคาร์บอเนต ผงเวอร์คอน ขวดพลาสติกขนาด 500 ml กระดาษทิชชู่ แผ่นซับสารเคมีพวกกรดหรือด่างหก ถุงพลาสติกแบบมีซิป ที่ตักผงพลาสติก ไม้พายพลาสติก ถุงคลุมเท้าแบบใช้แล้วทิ้ง ปากคีบ เทปกาวสี ปากกามาร์กเกอร์ กระป๋องทิ้งเศษแก้วแตก ถุงใส่ขยะอันตรายมีพิษสีขาว ถุงใส่ขยะติดเชื้อสีแดง หมวกคลุมผม ป้ายเตือนบอกเขตอันตรายห้ามเข้าบริเวณปนเปื้อน เชือกสำหรับผูกถุงขยะ หากมีสารเคมีหกปนเปื้อนอยู่ในห้องปฏิบัติการ เราสามารถมีวิธีกำจัดสารเคมีดังนี้ อันดับแรกเราจะใช้เทปสีแดง ในการกั้นบริเวณพื้นที่อันตราย ห้ามเข้าบริเวณปนเปื้อน ถัดจากนั้นเราจะตั้งป้ายห้ามเข้าบริเวณปนเปื้อน หลังจากนั้นเราจะใช้กระดาษทิชชู่หรือว่าแผ่นซับในการซับสารเคมีที่ปนเปื้อนนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้ปากคีบในการเก็บทิชชู่ที่ซับเสร็จแล้วเนี่ยใส่ในถุงซิปที่เราเตรียมไว้นะครับ หากยังไม่หมดเราก็ใช้แผ่นซับซับต่อ หลังจากนั้นเราก็จะ label ที่ถุงนะครับ ว่าสารที่เราเก็บเนี่ยเป็นสารอะไร จากนั้นเราก็จะใส่ ลงในถุงพลาสติก เก็บขยะมูลฝอยอันตรายอีกทีนึงนะครับ โดยเราใช้เชือกในการผูกมัดปากถุงอีกทีนึง เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ วิดีโอนี้เป็นการแนะนำการแต่งกายที่เหมาะสมในห้องปฏิบัติการ ซึ่งจะต้องแต่งกายให้เหมาะสมกับงานที่จะปฏิบัติ เพื่อเป็นการป้องกันอันตรายเบื้องต้น เริ่มที่เสื้อคลุมปฏิบัติการ ใช้เพื่อป้องกันการปนเปื้อนจากการกระเด็นของสารเคมี เชื้อจุลินทรีย์ เสื้อคลุมปฏิบัติการควรเป็นสีขาว จะแขนยาวหรือแขนสั้นก็ได้ รองเท้า ควรเลือกสวมใส่รองเท้าที่มีลักษณะรองเท้าหุ้มส้น ปกปิดนิ้วเท้าทั้งหมด ทำจากวัสดุที่ทนต่อการกัดกร่อนของสารเคมี ตัวทำละลาย และต้องเป็นรองเท้าที่ไม่มีส้น อุปกรณ์ป้องกันสำหรับดวงตาหรือแว่นตานิรภัย ใช้เพื่อป้องกันดวงตาจากไอระเหย และการกระเด็นของสารเคมี เศษแก้ว เชื้อจุลินทรีย์ ซึ่งแว่นตานิรภัยมีหลายประเภท ผู้ปฏิบัติงานควรเลือกให้เหมาะสมกับงานที่จะปฏิบัติ และสวมใส่ให้พอดีกับใบหน้า นี่คือชุดที่เหมาะสมสำหรับการเรียนปฏิบัติการโดยทั่วไป กรณีที่ปฏิบัติงานกับสารเคมีอันตราย เชื้อจุลินทรีย์ หรืองานที่ต้องป้องกันการปนเปื้อน ผู้ปฏิบัติงานจะต้องสวมใส่อุปกรณ์ป้องกัน เช่น ถุงมือ ถุงมือที่ใช้ในห้องปฏิบัติการนั้นมีหลายประเภท ควรเลือกให้เหมาะสมกับงานที่ปฏิบัติ เช่น ถุงมือยางพารา เพื่อป้องกันสารเคมีและเชื้อจุลินทรีย์ ถุงมือป้องกันความร้อน ใช้สำหรับจับของร้อน ขณะสวมถุงมือไม่ควรจับอุปกรณ์ต่างๆ เพื่อป้องกันการปนเปื้อนไปยังสิ่งของเหล่านั้น อุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจ อุปกรณ์ป้องกันทางเดินหายใจมีหลายประเภท ควรเลือกให้เหมาะสมกับความเสี่ยงที่ต้องเผชิญ และต้องสวมใส่ได้กระชับกับใบหน้าไม่มีการรั่วซึม อุปกรณ์ป้องกันการได้ยิน ใช้สวมเพื่อป้องกันเมื่อปฏิบัติงานในที่ที่มีเสียงดังเกินกว่า 85 เดซิเบล เช่น การบดสมุนไพร การตอกยาเม็ด เป็นต้น สุดท้ายนี้หวังว่านิสิตจะสามารถแต่งกายได้ถูกต้องเหมาะสมในการปฏิบัติงานในห้องปฏิบัติการ